ครับขออนุญาตแนะนำแขกผู้มีเกียรติเพิ่ม
มีแตกต่างแบบไหนบ้างคะ
ในส่วนของธนาคารออมสินนะคะก็มีส่วน
เติมนะครับ นายกัน
ตั้งแต่แรกเริ่มเลยในเรื่องของการโอนเงิน
รัตนสกุลชาตินะครับผู้อำนวยการสำนักงานธกส.จังหวัดสุรินทร์ครับ
จาก ของรัฐบาลนะคะที่สนับสนุนให้กับหมู่บ้านเนี่ยหมู่บ้านละล้านใน
7 อำเภอด้วยกันนะครับก็เริ่มจาก ตรงหน้าท่านประธานในพิธีเดินทางมาถึงแล้วนะครับท่านก็จะเดิน
สิ้นประมาณ 34 ล้านบาทนะครับ ทั้งนี้ธนาคารออมสินและลูกหนี้ของ ท่านศักดิ์เทวินโมราชาติเป็นประธานนะครับ ขออนุญาตในช่วงก่อนเข้าสู่พิธีการกับผมขอแนะนำท่านผู้พิพากษา
คณะชั้นต้นศาลจังหวัดสุรินทร์ดิฉันนางปิยหทัยปิยรัมผู้อำนวยการธนาคารออมสินเขตสุรินทร์ผู้จัดทำโครงการท่านประธานได้กล่าวเปิดโครงการธนาคารออมสินร่วมใจไกล่เกลี่ยประนอมหนี้กับลูกหนี้ตามโครงการธนาคารออมสินร่วมใจไกล่เกลี่ยสามัคคี 60 ปีแก้ไขปัญหาหนี้ค้างชำระก่อนฟ้องดำเนินคดีจำนวน
เปิดโครงการธนาคารออมสินร่วมใจไกล่เกลี่ยสามัคคี 60 ปีสยามในการจัดโครงการนี้และขอให้การจัดโครงการครั้งนี้สำเร็จ
ท่านจะได้รับการผ่อนปรนนะครับจากธนาคารด้วยเงื่อนไขและหลักเกณฑ์เป็นกรณีพิเศษนะครับ และในส่วนที่ท่านขอให้ท่านปฏิเสธนะครับ และสิทธิประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นก็คือท่านจะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับเพราะว่าธนาคารไม่ได้ฟ้องร้อง นี้นะครับ วันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มเวลาประมาณ 9 นาฬิกานะครับเสร็จสิ้น ในระหว่างที่ ท่านลงทะเบียนแล้วรอเจ้าหน้าที่ เชิญไปที่โต๊ะเจรจานะครับไกล่เกลี่ยท่านสามารถ
จังหวัดสุรินทร์ตอนนี้ธนาคารออมสินเขตสุรินทร์เองนะคะปล่อยกองทุนหมู่บ้านระดับ AB 0% นะคะที่มาตรการแก้ไขปัญหาผู้มีรายได้น้อยนะคะ485 กองทุนแล้วค่ะนะคะเรายังขับเคลื่อนต่อนะคะแล้วกองทุนหมู่บ้านไหนที่ยังไม่ได้ใช้บริการนะคะมีผลการ ประเมินระดับ AB ก็เชิญได้เลยนะคะที่ธนาคารออมสินทุกสาขาในจังหวัดสุรินทร์และอื่นๆก็ยังให้บริการกันอยู่นะคะขอบคุณค่ะ
ครับซึ่งในวันนี้นะครับเราได้เรียนเชิญพี่น้องจากกองทุนบ้าน
ขณะนี้ประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำลังแสดง ผู้แทนกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง กระทรวงการคลัง